สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่2นะครับ คำนวณเลขท้ายนะครับ2ตัวหลัก10หลักหน่วยนะครับประจำวันที่1ธันวานะครับ สูตรแบบนี้นะครับมีทั้งหมด3ชุดนะครับอันนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับ ผลงานงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ชุดที่2นะครับผลงานงวดที่แล้ว หลัก10นะครับ คำนวณได้4 7 2เลขที่ออกนะครับออก4 6นะครับ หลัก10นะครับเข้าเรียบร้อยนะครับผม คราวนี้แล้วก็มาคำนวณ งวดที่จะถึงนี้เลยนะครับ เริ่มที่รอบแรกนะครับ หลักพันนะครับหลักพันคือ2บวกด้วยหลักพันนะครับก็เป็น2บวกด้วยหลัก10ครับครั้งที่3ก็คือ0บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3ก็ได้0อีกนะครับ ผลบวกเท่ากับ4สูตรของ4นะครับ รอบที่1หลัก10นะครับสูตรก็จะได้4 7 8 0 1 2ต่อไปครับรอบที่2นะครับหลักแสนนะครับ คือ7บวกด้วยหลัก10ล่างนะครับก็คือ4บวกด้วยหลักร้อยครับครั้งที่1เป็น3บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2ก็คือ4นะครับ บวกกันนะครับเท่ากับ18ดึงเลขท้ายมาคือ8นะครับ สูตรของ8รอบที่2หลัก10ก็จะได้8 0 1 3 5 6ต่อไปครับรอบที่3นะครับใช้หลักแสนครับหลักแสนก็คือ7นะครับ บวกแสนอีกก็เป็น7บวกแสนอีกก็คือ7นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ล่าง10ล่างก็คือ4ผลบวกรวมกันนะครับ ก็เท่ากับ25ดึงเลข5มานะครับตัวท้ายนะครับ5รอบที่3นะครับสูตรของหลัก10นะครับ ก็จะเป็น5 6 8 9 0 3ครบแล้วนะครับ3รอบครับก็ทำการชนเลขเด่นนะครับรอบแรกนะครับ4 7 8 0 1 2รอบที่2นะครับ8 0 1 3 5 6รอบสุดท้ายครับ5 6 8 9 0 3 เรียบร้อยนะครับทำการชนเลขเด่นนะครับทั้ง3ชุดนะครับ เลขแรกครับเช็ค4ครับ4ไม่มานะครับ7 7ไม่มานะครับเช็ค8 8มานะครับ เลขต่อไปนะครับ0 0มานะครับ1 1ไม่มาครับ2ไม่มานะครับก็หลัก10นะครับได้มา2ตัวนะครับสำหรับสูตรชุดที่2นะครับคือ8กับ0ทีนี้ย้อนกลับไปดู ของสูตรชุดที่1นะครับ หลัก10เหมือนกันนะครับ ที่คำนวณไว้นะครับหลัก10ก็มี0เหมือนกันนะครับติด0เหมือนกันนะครับลองดูนะครับ มาต่อกันที่หลักหน่วยนะครับผม เริ่มรอบแรกก่อนนะครับใช้แสนครับก็คือ7บวกด้วยร้อยบนนะครับคือ6บวกด้วย10บนก็คือ6บวกด้วย10ล่างนะครับได้4บวกกันนะครับเท่ากับ23ดึง3มานะครับตัวท้ายนะครับ3ของรอบที่1หลักหน่วย ก็จะได้3 4 5 6 7 1ต่อมานะครับรอบที่2นะครับใช้หลักแสนนะครับก็คือ7บวกด้วยหลักพันนะครับก็คือ2บวกด้วย10บนครับ เป็น6บวกด้วยหลักร้อยครับครั้งที่2ได้7บวกกันนะครับเท่ากับ22ดึง2มาครับตัวท้าย สูตรของ2นะครับก็จะได้2 4 6 7 9 0ต่อมาครับรอบสุดท้ายครับ หลักแสน7บวกด้วยหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือ9บวกหมื่นอีกก็เป็น9บวกพันนะครับพันคือ2ผลบวกรวมกันนะครับเท่ากับ27นะครับเลขท้ายของเรานะครับคือ7สูตรของ7นะครับ9 0 1 3 4 5เหมือนเดิมครับทำการชนเลขเด่นนะครับรอบแรกครับ3 4 5 6 7 1รอบที่2นะครับ2 4 6 7 9 0รอบที่3 9 0 1 3 4 5 ชนเลขเลยนะครับ ตัวแรกครับเป็น3นะครับ3ชนไม่ได้นะครับ4 4มานะครับ5 5ไม่มานะครับ6 6ไม่มา7ไม่มาครับ1ก็ไม่มานะครับ เอาละครับได้มาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับคือ4นะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ